あ、予約すごい勢いなんです。バーベキュートレイン。
ตอนนี้ยอดสั่ง ตอนนี้ยอดจองขบวนรถไฟพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์เลยนะคะสำหรับรถไฟบาร์บีคิวเนี่ย
喜ばしいことではないか。
แบบนั้นแหละเจ๋งสุดๆ
はい。それはもちろんなんですけど。
มันก็จริงอะครับแต่ว่าถือว่านั่นจะเป็นเรื่องดี แต่ก็มีเรื่องแย่ๆที่ออกมาจากปากของคุณพอลเลนด้วย
勢いがちょっとすごすぎちゃって、下手すると不満につながっちゃいそうなんです。
มันก็เป็นที่นิยมจนรู้สึกเป็นห่วงเลยล่ะค่ะ มันอาจจะเกิดความผิดพลาดบางอย่างแน่ๆ
不満に、とは。
ความผิดพลาดยังไงเหรอ
性質上、少数のお客さんしか乗れないじゃないですか。それが売り惜しみみたいに取られちゃったら。
ก็ตามที่คิดไว้ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีผู้โดยสารจำนวนมากขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดการขาดแคลนทรัพยากรที่จะตอบสนองเรื่องความต้องการได้นะคะ พอคิดแล้วในส่วนที่ผมไม่ได้คิดไว้ด้วยเนี่ย มันก็ได้ผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้
駅のホームの見物客たちも目立って数が増えているが、何か苦情など発生しているのか？
ก็น่าจะมีคนจำนวนมากแหละที่ต้องการที่จะขึ้นรถขบวนนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่คิดว่ามันจะถูกลงในส่วนของคำแนะนำด้วยเหรอ
いいえ、そっちは今のところ大丈夫です。
ไม่ค่ะ อย่างน้อยก็แค่ตอนนี้นะคะ
こんちゃん、しっかり駅長さんしてくれてますから。
คนจังทำหน้าที่เป็นนายสนามได้เก่งมากเลยล่ะ
お？
ฮะ ผมก็ได้ยินเสียงจิ้งจอกเป็นที่รักยิ่งของเหล่าฝูงชนด้วย มันดูเหมือนว่าจะชาชินกับผู้คนจำนวนนี้มากเลยแหละ
それで、こんちゃんがキュンって首をかしげると、みんなニコニコってして静かになるんですよ。
เนี่ยพอคนจังร้องอี้แล้วก็หันหัวไปมาเนี่ย ทุกคนที่อยู่ในสถานีก็ยิ้มแป้นและเงียบไปเลยล่ะค่ะ
うん。それは素晴らしい仕事ぶりだな。
นั่นเป็นเรื่องดีมากเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะทำให้มันง่ายได้ขนาดนั้น ผมก็เลยคิดว่าน่าจะให้โทฟูย่างเป็นของรางวัลทีหลังก็แล้วกัน
それでは、
どこから売り惜しみだのに対する懸念が？
ถึงเป็นแบบนั้นขึ้นมา มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงในส่วนที่เราจะต้องหาทรัพยากรเพื่อตอบสนองอะไรเพิ่มหรือเปล่าคะ
ネットでちょっと煽られるみたいになっちゃってて。電車姫様、アンチもやっぱりいらっしゃいますから。
อ๋อฉันเองก็ได้เห็นอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องคำแนะนำอะไรอยู่เนี่ย คุณเจ้าหญิงการรถไฟเองก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจพวกโทรพวกนั้นก็ได้นะ
アンチですか？
พวกโทรเหรอ
人気者に反発する性質を持った輩のことだ。
ก็อย่างที่รู้ก็คนประเภทที่ว่ากี่อะไรสักอย่าง เพราะว่าคนคนนั้นเป็นคนที่มีความนิยมเยอะนะ
ああ、なるほど。アキ様は確かにやっかまれそうな方ですからね。
อ๋อนั่นสินะคะดูเหมือนว่าคุณอากีเนี่ยก็คงจะเชี่ยวชาญด้านนี้ด้วยสินะคะ
影響力ものすごいもんね。お姫様が紹介してくれたら途端にだもんね。
แหมมันก็ดีนะ เพราะหลังจากที่คุณเจ้าหญิงแนะนำอะไรให้พวกเราแล้วเนี่ย มันก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแน่ๆ ท่านอากีเองก็ได้โพสต์หัวข้อเกี่ยวกับพวกเรา และก็หลังจากที่พวกเราได้ส่งรูปของรถไฟหมายเลขหนึ่งไปให้ และผลก็คือพวกเราก็ได้เหล่าฝูงชนตามที่คุณพอลเลตเป็นหวาดกลัวไปที่สุดจริงๆ เพราะฉะนั้นคนที่สามารถทำได้ขนาดนั้นก็คงจะเป็นคนที่คาดเดาเกินความคาดหมายนะนะ
具体的に今の予約状況というのはどのようなものなのだ？
และตอนนี้สภาวะการจองรถไฟเป็นยังไงบ้างครับ
指定券、窓口で半数、電話で半数、いっかげつまえのじゅうじから受付を開始してるんですけど。
ก็ยอดการจองตั๋วรถไฟตอนนี้ก็ไปได้ครึ่งหนึ่งอะ ส่วนทางสายโทรศัพท์ก็ได้อีกครึ่งหนึ่ง เราก็เลยตัดสินใจที่จะเริ่มเปิดตอนช่วง สิบโมงเช้าเมื่อวันเดือนก่อนนะนะ
電話、鳴りやまなくなっちゃうんですよ。窓口は徹夜で並んでる人でも買えないくらいで。
แต่ว่ารถไฟก็แต่ว่าสายโทรศัพท์ก็เสียงกริ้งกันไม่ยอมหยุดเลยล่ะค่ะ แล้วก็เหล่าผู้คนที่ซื้อตั๋วผ่านทางเว็บไซต์ ก็เลยซื้อไม่ได้ เพราะว่ามีแต่สายเข้าเต็มไปหมดเลย
ああ、そのようなことになっているのですか？
โหขนาดนั้นเชียวเหรอคะเนี่ย
悪評が広がるようなことにならなくても、あんまりお待たせが過ぎちゃうと。
ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีชื่อเสียเกิดขึ้นมาก็ตามที แต่นั่นน่ะ คงจะทำให้ลูกค้าเขารู้สึกไม่ดี เพราะว่าต้องรอนานแน่เลย
機会損失というやつだな。見込み客をむざむざ逃す事態に陥りかねん。
มันก็เป็นเรื่องที่ต้องเสียด้วยแล้วนะ เพราะว่าเราอาจจะต้องเสียลูกค้าในส่วนนี้ด้วย
はい。ですから、こんなに急に人気出るとは思ってなくて、すごく心苦しいんですけど。
ฉันเองก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นที่นิยมมากขนาดนี้ด้วยนะคะ ก็รู้สึกเจ็บปวดนะที่ต้องพูดแบบนี้ แต่ว่า
増発ですか？
บางทีเราอาจจะต้องเพิ่มสายการเที่ยวด้วยล่ะคะ ฮาจิโรคุได้พูดแทนคุณพอลเลต และความรู้สึกนั้นก็ทำให้คุณพอลเลตรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาเล็กน้อย
はい。あの、響ちゃんの機関士訓練始めてもらって、新人の助手さん一人雇い入れる方向で。
ใช่ค่ะ และในเมื่อฮิบิกิจังเริ่มฝึกในฐานะนายช่างขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราก็น่าจะจ้างคนผู้ช่วยเพิ่มขึ้นมาอีกสักคนนะคะ
双鉄様と新人女子、響と凪様のにチーム体制を取るわけですか。育成さんかげつはかかりますが。
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องทำทีมสองคนทีมขึ้นมา โดยคุณโซเทสึกับเด็กใหม่คนนั้น แล้วก็ฮิบิกิกับท่านนากิ คงอาจจะต้องใช้เวลาสามเดือนต่อการฝึกหนึ่งรถไฟนะคะ
さんかげつなら御の字すぎます。えっと、それで、育成終わるまでの期間も土日祝とか。
สามเดือนเนี่ยดีแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ช่วงระหว่างการฝึกเนี่ย อ่า ช่วงวันหยุดแล้วก็ช่วงเสาร์อาทิตย์นี่ก็คงจะ
訓練とも並行になりますし。
ต้องทำการบริการระหว่างช่วงการฝึกด้วย อาจิโรคุก็มามองมาที่ผม
土日祝をいちにちに便に増発するくらいであれば、僕の体力的には全く問題ない。
ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มให้มันสามารถออกเดินทางได้สองครั้งต่อเที่ยวช่วงวันหยุดแล้วก็ช่วงเสาร์อาทิตย์ขึ้นมาได้เนี่ย ก็คิดว่ามันคงจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ง่ายขึ้นด้วย
なぎちゃんと時々でも交代できるなら私も多分やれると思う。
แล้วถ้าเกิดว่าฉันเปลี่ยนหน้าที่ ไปมากับนากิจังได้แล้วก็เนี่ยแหละก็อาจจะเป็นไปได้แน่
よかった。なら。
เยี่ยมเลยถ้าอย่างนั้นก็
いや、もう少しだけ待ってくれ。
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลพอที่จะตัดสินใจอะไรได้นะ
ナギの方は大丈夫なのか？川下りとも平行になってしまうだろう。
แล้วนางเงียดูเหมือนเธอจะอยู่ในช่วงทำงานระหว่างการล่องแม่น้ำด้วยนี่
あ、それは確認取ってあります。熊川下り、ベテランの船頭さん、二人復帰してくれたそうです。
อ่าตอนนี้พวกเราได้ข่าวแล้วนะคะว่าที่การล่องแม่น้ำของแม่น้ำคูมะเนี่ยตอนนี้มีนายเรือสองคนเขากลับมาทำงานแล้วค่ะ
おう。
อ๋อ
バーベキュー列車の折り返し、湯の井の発船場からお人よまで川下り使う人も右肩上がりじゃないですか。
จุดสุดท้ายของรถไฟบาร์บีคิวที่ยูหน่อยได้ทำการจอดน่ะทำให้เกิดธุรกิจรุ่งเรืองขึ้นกับการล่องแม่น้ำที่โอฮิโตโยะนะคะ
うん。気持ちよく晴れた日には、折り返しのほとんどが川下りに流れるな。
ก็นะตอนช่วงที่อากาศดีๆเนี่ยผู้คนจำนวนมากก็คงอยากจะล่องแม่น้ำเพื่อกลับที่เดิมกันด้วยแล้วนะ
それで景気が？
นี่มันดีต่อธุรกิจจริงๆเหรอคะเนี่ย
はい、経営がすごく良化したみたいで、船頭さんの求人出したらすぐ復帰希望が来たそうです。
ใช่ค่ะดูเหมือนว่าตอนเนี้ยพวกระบบระบบอะไรทั้งหลายก็ได้ฟื้นตัวกันเยอะเลยแล้วพอนายเรือคนใหญ่คนโตเนี่ยเขาก็อยากได้รับการช่วยเหลือเพิ่มเติมผู้คนเก่าๆก็กลับมาทำงานกันแล้วนะคะ
それでナギにも余裕ができたということか。
เพราะงั้นนากิก็เลยมีเวลามากขึ้นสินะตอนนี้ปัญหาของนากิก็แก้ไปได้แล้วหนึ่งปมแต่เราก็มีประเด็นอื่นขึ้นมาอีกมันเป็นสิ่งที่ฮาจิโรคุไม่ได้ถามขึ้นมาเพราะงั้นผมก็ถามไปเองเลยก็แล้วกัน
はちろくにまると客車の方はどうなんだ？
แล้วแปดหกสองศูนย์กับขบวนโดยสารนะการทำความสะอาดการรถไฟนั้นทำใช้เวลาเป็นจำนวนมากถ้าเกิดว่าเราใช้เวลาตอนช่วงวันอังคารมันก็ต้องใช้เวลาทั้งวันในการทำความสะอาดเพราะงั้นพวกเราจะต้องทำการซ่อมบำรุงในเวลาเดียวกันด้วยทันที
さようですね。このペースで行くのであれば、いずれ編成自体を増やしていただかねばならないかと。
ใช่ค่ะ เพราะงั้นถ้าถึงระดับนั้นเราก็ต้องเพิ่มจำนวนรูปแบบของการทำงานให้เยอะๆเลยล่ะค่ะ
それはもちろん、将来的には検討してます。ろくにんが出るかもしれないって噂、前から聞いてるんです。
ตอนนี้ฉันก็คิดถึงเรื่องข้างหน้าไว้แล้วนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยมีข่าวเกี่ยวกับรุ่น หกสองศูนย์ศูนย์ ออกมาแล้วล่ะค่ะ หกสอง เหรอ เฮ้ ก็ไม่คุ้นเคยนะ แต่ว่าคิดได้ง่ายๆแล้วมันน่าจะเป็นหัวขบวนรถไฟด้วยได้นะ และหลักฐานชิ้นนั้น ฮาจิโรคุก็รู้สึกยินดีขึ้นมา
ああ、まだご健在なのですね。
ตายแล้ว ยังทำงานอยู่เลยเหรอคะเนี่ย
旧東武鉄道の関係者の方が一両を所有してます。今の名前はご号機関車になってますけど。
ก็คนจากสายการรถไฟเขาบอกมาน่ะ ชื่อนั้นก็ได้ถูกหยิบขึ้นมาในฐานะหมายเลขห้านะ
あら、ネルソンお姉様にはいささかにつかわしくないお名前ですこと。
ตายจริง นั่นไม่ใช่ชื่อที่ดีสำหรับพี่สาวเนลสันเลยนะคะ คิดว่างั้นไหม
ネルソン。
เนลสันเหรอ พอพูดแบบแบบนั้น ฮาจิโรคุก็ได้ยิ้มขึ้นมา
ろくせんにひゃく系ネルソンお姉様たちはニールセンという英国の会社からの輸入蒸気なのです。
ก็รุ่นแปดหกสองศูนย์ศูนย์นะคะ เป็นพี่สาวของฉันเอง แปดหกศูนย์ศูนย์ เนลสัน ก็ถูกนำเข้ามาจากบริษัทการรถไฟ ที่มาจากอังกฤษที่เรียกชื่อบริษัทตัวเองว่าเนลสันนะคะ
ああ、ニールセンがなまってネルソンという愛称となったのか。
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นชื่อนิลสันก็ได้เปลี่ยนไปจนกลายเป็นชื่อเล่นว่าเนลสันสินะ เธอได้พยักหน้ามาและฮาจิโรคุก็มองไปที่ผมเหมือนกับว่ารู้ใจ
とても優美なシルエットで、東海道の名月とも。キャブの窓がむき出しの半月の形をしているのです。
เธอเป็นพี่สาวที่งดงามมากเลยค่ะ เราก็เลยเรียกเธอว่าพระจันทร์แห่งโทไคโด แล้วห้องหน้าต่างของห้องคนขับนั่นก็มีรูปร่างเหมือนกับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะ
何それロマンチック。見たいし書いてみたいかも。
โห ฟังดูโรแมนติกจังเลย อยากเห็นแล้วก็ขึ้นไปมากเลยละ
レイナもお会いしてみたいです。
เลนะก็อยากเจอเหมือนกันนะ
まさしくロマンチックとという言葉がぴったりです。
พอใส่คำว่าโรแมนติกไปก็เข้ากันแบบเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยล่ะค่ะ เสียงของเธอเต็มไปด้วยคำชำระล้างมากมาย
ネルソンお姉様なら確かに観光に最適ですね。
พี่สาวเนลสันก็คงจะช่วยในการท่องเที่ยวได้แน่ๆค่ะ
最適は言い過ぎだろう。お前、はちろくにまるがいるのだからな。
ความคิดนั้นมันอาจจะมองไกลไปหน่อยนะ เพราะว่าตอนเนี้ยเรามีเธออยู่แล้วนะ แปดหกสองศูนย์ไง
まあ。
ตายแล้ว คำนั้นออกมาจากหัวใจของผมเอง และนั่นก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผมพูดออกไปด้วยความสุภาพกับฮาจิโรคุ เธอได้กิ๊กกักมาเล็กน้อยก่อนที่จะพยักหน้า
ネルソンお姉様が来てくださるのかもしれないのなら大丈夫。勇気ひゃくばいで頑張り抜けます。
ถ้าเกิดว่าพี่สาวเนียลสันเข้ามาช่วยด้วย ฉันเองก็คงจะได้รับความกล้ามากยิ่งขึ้น และพร้อมที่จะทำงานหนักมากขึ้นด้วยค่ะ
よかった。じゃあ、増発の手配を開始しますね。
เยี่ยมไปเลย ถ้างั้นเดี๋ยวจะเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องการเพิ่มสายรถไฟนะคะ
うん、うん。
อ่ะ เออ ดูเหมือนว่าการเดินหน้าที่รวดเร็วเกินไปนี่ทำให้ผมรู้สึกแปลกๆ ยังไงก็ตามแต่ถ้าไฮจิโรคุรู้สึกดีกับมัน ผมคิดว่ามันก็คงดีอยู่แล้วนะ แต่ว่ามันมีอะไรแปลกๆนะ จุดที่ฮาจิโรคุบอกว่าจะพยายามได้มากขึ้นเนี่ย ดูเหมือนว่าไม่ใช่สิ่งที่เธอควรจะพูดเลยนะ
双鉄様、ひょっとしてお疲れなのですか？
ถ้าโซเดสึคะ รู้สึกเหนื่อยๆเหรอ
いや。
อ่า ก็ไม่นะ ดูเหมือนว่าผมจะจิตหลุดไปอีกแล้วสินะ สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะทำก็คือลดความกดดันของฮาจิโรคุให้มากที่สุด
頑張らねばと僕も思っていただけだ。まずは観光振興のため、そしてお人よを守るため。
สิ่งที่ผมคิดกับตัวเองว่าต้องพยายามให้มากขึ้นเนี่ย สิ่งแรกก็คือการเรียกนักท่องเที่ยวเข้ามา และหลังจากนั้นก็คือต้องปกป้องโอฮิโตโยะน่ะ
さようですね。ここまでうまく来たのですから。
ใช่ค่ะ พวกเราทำหลายๆเรื่องมากจนกระทั่งถึงตอนนี้อะค่ะ
ああ。
อ่ะฮะ ตอนนี้ทุกอย่างก็เป็นไปได้ดี ก็คิดว่ามันคงจะดีมากขึ้นกว่านี้ ถ้าเกิดว่า เราทำไปโดยไม่ต้องกังวลอะไรอีก
ポーレットと相談の上、乗務と訓練の新しいシフトを作成してもらえるか？
ตอนนี้เราเตรียมเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติการแล้วก็การฝึกฝนแล้วก็คุยกับคุณพอลเลตไหมล่ะ
承りました、双鉄様。
เข้าใจแล้วค่ะท่านโซเทสึ
その間僕は整備清掃をしておこう。
แล้วพอระหว่างที่ทำแบบนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมไปจัดการช่วงซ่อมบำรุงแล้วก็การทำความสะอาดเองก็แล้วกัน ไม่ว่าจะเล็กขนาดไหน ผมเองก็อยากจะแก้ปัญหาให้ได้มากที่สุด ด้วยตาของผมและมือของผมนี่แหละ นั่นแหละคือภารกิจสำหรับการดูแลความปลอดภัยที่ฮาจิโรคุพยายามจะพร่ำสอนเอาไว้
それでは双鉄様、また後ほど。
แล้วก็นะคะท่านโซดิสึ เดี๋ยวเราพบกันต่อใหม่นะคะ
ああ。
อ่ะฮะ เธอโค้งคำนับไปก่อนที่จะเดินไปข้างในพร้อมกับเสียงฝีเท้าที่นิ่ม เธอนั่นแหละที่จะนำพาพวกเราไปไกลมาก ถึงแม้ว่าเธอจะตัวเล็กก็ตาม และในอนาคตนี้ผมเองก็อยากจะเป็นนายช่างเพื่อที่จะช่วยฮาจิโรคุได้เต็มที่ พอคิดไปแบบนั้นแล้ว ความกังวลผมก็มาลายหายสิ้นหมด
よし。
เอาละ ด้วยสายตาและมือของผมนั้น สิ่งแรกที่ผมทำคือผมต้องเอาพวกมันออกมาใช้งานให้เต็มประสิทธิภาพให้มากที่สุด อึ๊บ
むぎゅ。
กุ้ย ผมก็ได้จับไปที่แขนของฮิบิกิ ในขณะที่เธอพยายามจะออกจากร้าน
これから清掃をしたいのだが、響、手伝ってもらえるか？
อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดอะไรกันสักหน่อยนะ ช่วยหน่อยสิฮิบิกิ
あー、えーっと、その。
เออ เออ คือว่า เธอมองไปที่ทางออก แล้วมองมาที่ผม ฮิบิกิดูเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างออกระหว่างที่ถอนหายใจยาวๆ
手伝いますよ。手伝います。私、兄さんの妹ですから。
แหม เดี๋ยวช่วยให้ก็ได้ ก็หนูอ่ะ เป็นพี่สาวนะคุณพี่ เป็นน้องสาวของพี่นะคุณพี่